แบบบ้านหรือแปลนบ้านเลือกอะไรก่อน คำตอบสำหรับคนจะสร้างบ้านปี 2026 ทุกปีมีคนจำนวนมาก เริ่มต้นสร้างบ้านจากความฝัน แต่ความสำเร็จของการก่อสร้างไม่ได้เริ่มจากการลงเสาเข็ม หากเริ่มตั้งแต่ก้าวแรกคือ เลือกแบบบ้านก่อน หรือเลือกแปลนบ้านก่อน วันนี้ Property Hub Plus จะมาไขคำตอบที่ชัดที่สุดสำหรับคนเตรียมสร้างบ้านในปี 2026 ความต่างของแบบบ้านและแปลนบ้าน แบบบ้านคือหน้าตาของบ้าน ภาพรวมภายนอก รูปทรง สไตล์ และอารมณ์ เช่น โมเดิร์น จั่ว ร่วมสมัย ลอฟต์ หรือมินิมอล ส่วนแปลนบ้านคือการจัดวางพื้นที่ภายในทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ทิศแดด ทิศลม ทางสัญจร และการวางตำแหน่งประตูหน้าต่างแบบใช้งานจริง แบบบ้านคือภาพที่เห็น แปลนบ้านคือชีวิตที่อยู่ข้างใน ทั้งสองอย่างจำเป็น แต่ต้องเลือกอย่างถูกลำดับ ทำไมต้องเริ่มจากแบบบ้านก่อน การสร้างบ้านปี 2026 เน้นการออกแบบที่ตอบโจทย์ความร้อน ความชื้น และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ แบบบ้านจึงเป็นภาพรวมที่กำหนดทิศทางทั้งหมด เช่น บ้านชั้นเดียวหรือสองชั้น หลังคาทรงจั่วสูงเพื่อระบายอากาศ โมเดิร์นคิวที่ต้องเพิ่มชายคาป้องกันแดด หรือสไตล์รีสอร์ทที่เปิดช่องลมตลอดทั้งวัน เมื่อกำหนดสไตล์และรูปทรงแล้ว แปลนบ้านจะถูกออกแบบให้สอดคล้องกับโครงสร้างของบ้าน ไม่สวนทางกัน ลดปัญหาแก้แบบกลางคัน และคุมงบประมาณให้ตรงที่สุด เมื่อได้แบบบ้านแล้ว มาถึงขั้นตอนของแปลนบ้าน แปลนบ้านคือหัวใจของการอยู่อาศัยในระยะยาว เพราะแปลนที่ดีจะทำให้บ้านเย็นอยู่สบาย และไม่เปลืองงบทั้งตอนสร้างและตอนอยู่อาศัยจริง ในปี 2026 เจ้าของบ้านจำนวนมาก ให้ความสำคัญกับการจัดวางห้องนอนให้ไม่รับแดดบ่าย การเปิดช่องลมรับลมธรรมชาติ ห้องครัวที่ไม่รบกวนพื้นที่นั่งเล่น ห้องน้ำที่เข้าถึงง่ายจากทุกพื้นที่ ระยะสัญจรที่ไม่ซับซ้อน แปลนครบถ้วนยังช่วยให้ผู้รับเหมาเสนอราคาได้แม่นยำ ลดความคลาดเคลื่อนจนกลายเป็นงบบานปลาย ซึ่งเป็นปัญหาท็อป 3 ของคนสร้างบ้านทั่วประเทศ เทรนด์ใหม่ แปลนบ้านออนไลน์ พร้อมใช้ ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากกระดาษเปล่าอีกต่อไป เพราะมีแปลนบ้านสำเร็จรูปที่จัดทำโดยทีมสถาปนิกมืออาชีพ สามารถนำไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างได้จริง ข้อดีคือเห็นภาพ 2D และ 3D ชัดเจน มีขนาดพื้นที่ทุกจุดปรับให้เข้ากับที่ดินได้ง่าย ใช้ประเมินราคากับผู้รับเหมาได้ทันที ตัวอย่างแปลนที่ใช้ในวงการก่อสร้างปัจจุบัน มีรวมไว้ในคำอธิบายใต้คลิป เผื่อผู้ชมต้องการศึกษารายละเอียดการจัดวางบ้านแบบมืออาชีพก่อนเริ่มก่อสร้างจริง ลำดับที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคนจะสร้างบ้านปี 2026 ลำดับที่แม่นที่สุดคือ 1. เลือกแบบบ้านก่อน เพื่อกำหนดสไตล์ ทรงหลังคา วัสดุภาพรวม 2. เลือกแปลนบ้านตามแบบที่ชัดเจน เพื่อจัดวางภายในให้เหมาะกับชีวิตจริง 3. คุยผู้รับเหมาพร้อมแบบแปลนครบชุด จะได้งบประมาณแม่นยำที่สุด 4. ตรวจทิศทางแดดลม ก่อนสรุปแบบขออนุญาต 5. เริ่มกระบวนการก่อสร้างจริง การทำตามลำดับนี้ ลดปัญหาสำคัญของเจ้าของบ้านได้มากกว่า 80% ทั้งเรื่องงบ ความล่าช้า และการแก้งานหน้างาน บทสรุปแบบบ้านและแปลนบ้านเป็นคู่ที่ต้องเดินไปด้วยกัน แต่ถ้าถามว่าเลือกอะไรก่อนคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว แบบบ้านมาก่อนเสมอ เพื่อกำหนดทิศทางทั้งหมดของบ้านทั้งหลัง จากนั้นจึงใช้แปลนบ้านที่แม่นยำเพื่อยืนยันวิธีการใช้งานจริงภายในบ้าน นี่คือหัวใจของการสร้างบ้านปี 2026 ที่ทำให้บ้านอยู่สบาย คุมงบได้ และสร้างได้จริงตามภาพที่ตั้งใจ Property Hub Plus ครบทุกเรื่องอสังหาในที่เดียว